สวัสดีคร
สวัสดีจ้า
ั บ ชื่ออะไรครับ
น้ำเหนือครับ
น้ำเหนือแจกวาร์ปหน่อย
noua_nova ครับผม
อ่านว่า
เหนือโนวาครับ
เหนือโนวาพี่แอน
เหนือโนวาเหนือโนวายังมีเหนือนาค่ะ
ลีลาดาเธอมันเลิศตัวแม่ตัวปั่น
อยู่โรงเรียนอะไรครับ
อยู่โรงเรียนเซนต์คาเบรียลครับ
ชั้นไหนแล้ว
อยู่ม.4 ครับผม
ม.4 พี่แอน
หมอสี่วันวาเลนไทน์ปีนี้อยากเดทกับศิลปินท่านไหน
อยากเดทกับสครับครับวงสครับ
สครับ
สครับแบน
สครับแบนก็คือร้องเพลงก็ได้หรือเปล่าล่ะ
ได้ครับ
อ่ะนิดนึงนิดนึงนิดนึง
ดาวนับล้านเดี๋ยว
ของรอยยิ้มครับ
รอยยิ้มไป
ร้องมา
รอยยิ้มของเธอแค่ครั้งเดียว ทำฉันให้ลืมเรื่องราวที่ผ่านเข้ามา ทำให้ได้รู้ว่าอะไรที่สำคัญกว่า
โอเคเอาดีกับสครับแบนเนาะ
ใช่
โอเคขอบคุณมากนะคร
ขอบคุณมาก สัวัสดี Happy Valentine จ้า
บสวัสดีครับ